วันนี้พามาดูความเลิศของร้านร่อนลำไยขวัญใจคนเมือง ขอโปรโมทหน่อยนะ เริ่มต้นก็มาดูที่ตั้งของร้านติดถนนแบบนี้ ค้นหาใน Google ก็เจอนะ ที่ร้านมีบริการไปลากลำไยถึงที่สวน และมีคนงานไปยกลำไยให้ เครื่องร่อนในร้านก็มีเยอะมากเลย ตอนนี้มีอยู่ 6 เครื่อง ที่จริงมี 7 แต่ว่าส่งซ่อมอยู่ ลานจอดรถก็กว้างใหญ่ ไม่ต้องห่วงเรื่องไม่มีที่จอดรถ และไม่ต้องเอารถไปจอดที่ริมถนน มีบัตรคิวให้ด้วยนะ ไม่ต้องกลัวเรื่องถูกแซงคิว ที่นั่งรอมีให้เยอะแยะ ถ้าคนเยอะก็มีเก้าอี้พลาสติกเพิ่มอีกด้วย เปลให้นั่งเล่นก็มีนะ อยู่ตรงนู้น แถมในร้านยังมีหมาให้ดูเล่นด้วย แต่ว่าขอไม่จับน้องนะคะ เดี๋ยวน้องไม่สบาย น้องหมาน่ารักมาก มีจุดให้บริการดื่มน้ำด้วย อยากจะบอกว่าสะอาดมากๆเลย เอามือถูตะกร้าก็ไม่มีฝุ่นสักนิดเดียว แก้วน้ำก็สะอาดสุดยอด นี่ หลังจากใช้เสร็จให้ใส่ลงไปในตะกร้าข้างล่างนี่ ที่จริงแก้วเยอะกว่านี้นะ แต่เอาไปล้างอยู่ เปิดให้ดูข้างในถังเลย สะอาดทุกซอกทุกมุม หลังจากที่ลำไยของลูกค้าร่อนเสร็จ ก็มีที่ให้นั่งรอรับตังค์ตรงนี้ ถ้าหิวก็หยิบกล้วยไปกินได้เลย หากมีปัญหาอะไรก็เปิดกล้องวงจรปิดดูได้ ตาชั่งมีมาตรฐานและสามารถดูได้ทั้งสองด้านทุกเครื่อง พัดลมมีเยอะและทำความสะอาดตลอด มีอุปกรณ์ครบครันทำให้สามารถร่อนลำไยเสร็จไว ห้องน้ำมีให้ใช้มากถึงสองห้อง มีอ่างล้างมือด้วย ไฟในร้านก็มีหลายจุด สว่างเพียงพอ ปะ พาไปดูบรรยากาศการร่อนลำไยของที่ร้าน มีการทำงานอย่างเป็นระบบ คนงานที่ร้านก็อารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส นี่ชูสองนิ้วด้วย ป้าวอนเจ้าของร้านนั่งคุมงานเองเลย ลูกค้าเข้ามาดูตอนร่อนลำไยของตัวเองได้นะ ร้านร่อนลำไยขวัญใจคนเมือง สนใจติดต่อสอบถามราคาได้ที่เบอร์นี้ ป้าวอนคนเมือง